รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เตรียมที่จะผลักดันร่างพระราชบัญญัติปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มฉบับปีพ.ศ. เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาราคาปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืนนะคะขณะที่วันนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการบริหารจัดการปาล์มน้ำมันอย่างเป็นระบบสภาผู้แทนราษฎรได้ลงพื้นที่ไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีศึกษาแนวทางในการแก้ไขปัญหาราคาปาล์มที่ตกต่ำค่ะ นายวิรกรคำประกอบประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการบริหารจัดการปาล์มน้ำมันอย่างเป็นระบบสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะประชุมแนวทางบริหารจัดการปาล์มน้ำมันร่วมกับเจ้าหน้าที่ใน 6 จังหวัดภาคใต้ระหว่างที่ลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อติดตามปัญหาราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำค่ะ นอกจากนี้ทางคณะกรรมาธิการนั้นได้ลงพื้นที่บริษัทท่าฉางสวนปาล์มน้ำมันอุตสาหกรรมจำกัดเพื่อรับทราบปัญหาการบริหารจัดการปาล์มหลังในช่วงปีใหม่ซึ่งที่ผ่านมารถขนส่งปาล์มน้ำมันต้องรอคิวส่งผลผลิตเข้าโรงงานสกัดเป็นเวลานานค่ะโดยทางผู้ประกอบการยืนยันว่าช่วงดังกล่าวนั้นมีผลผลิตปาล์มออกมาพร้อมกันทำให้ต้องรอคิวส่วนเรื่องราคาผลผลิตก็เป็นไปตามกลไกและความต้องการของตลาดค่ะ นอกจากนี้ทางคณะกรรมาธิการได้สุ่มตรวจลานเทรับซื้อปาล์มเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนที่จะนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดนี้ส่งต่อไปยังรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาราคาปาล์มตกต่ำทั้งระบบต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทางเครือข่ายผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน 5 จังหวัดภาคใต้ได้มีการประชุมหารือปัญหาโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มชะลอรับซื้อปาล์มน้ำมันจากเกษตรกรเพื่อยื่นเรื่องให้กับทางคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีโรงงาน 7 แห่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นมีการปั่นราคาปาล์มน้ำมันทำให้ราคาตกต่ำซึ่งตัวแทนเกษตรกรก็เห็นว่าแม้ว่าสถานการณ์งดรับซื้อได้คลี่คลายลงแล้วแต่ราคาปาล์มน้ำมันที่เกษตรกรควรขายได้ยังต่ำกว่าที่กำหนดค่ะซึ่งโรงงานจะต้องซื้อปาล์มน้ำมันที่มีคุณภาพไม่ต่ำกว่า 18% เกษตรกรจะต้องขายปาล์มได้ไม่น้อยกว่า 5 บาท 20 สตางค์ในขณะนี้ยังขายไม่ได้ราคาดังกล่าวนะคะจึงต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้าไปกำกับเร่งรัดให้เป็นไปตามข้อตกลงค่ะ ขณะที่นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ระบุถึงการแก้ไขปัญหาปาล์มน้ำมันว่าขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงค่ะหลังจากได้สั่งการให้โรงสกัดและลานเทนั้นกลับมาเปิดรับซื้อทั้งหมด หลังจากก่อนหน้านี้พบว่าโรงสกัดและลานเทไม่ซื้อปาล์มจากเกษตรกรซึ่งสาเหตุของการหยุดรับซื้อก่อนหน้านี้ก็มาจากการหยุดซ่อมโรงงานเพราะว่าผลผลิตน้อยค่ะโดยราคาปาล์มนั้นเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่กิโลกรัมละ 5 บาท 30 สตางค์ค่ะ โดยการแก้ไขปัญหาระยะยาวนั้นก็จะมีการผลักดันร่างพระราชบัญญัติปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มฉบับปีพ.ศ.ค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยสาระสำคัญนะคะก็จะมีกองทุนสงเคราะห์คล้ายกับกองทุนสวนยางค่ะมีการจัดทำโครงสร้างกับราคาที่เป็นธรรมกับทุกฝ่ายตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำค่ะมีกฎกติกาดูแลปาล์มอย่างครบวงจรซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างรัฐบาลพิจารณารับรองเพราะว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินนะคะเนื่องจากว่ามีการจัดตั้งกองทุนจึงต้องเข้าสู่การพิจารณาของสภาค่ะ